สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าพี่น้องแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก ช่องแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจหรือแจ๊คกี้ใจเกินร้อย
ยับยับ
หรือว่าช่อง
มันบ่ค่อยหนักดอก
แจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจนะคะเอายกลูกยก ลูกข่อยขนของแล้ว
ว่าเป็นหยังคอยโยกเองได้
ขนของขึ้นรถตู้อันตอนแรก <coughs> ตอนแรกว่าสิเหมารถบ่ได้เหมาดอกพี่น้องพอดีให้อาจารย์โจไปส่งเติมน้ำมันให้เพิ่นสาวแจ๊คกี้ก็สิขี่รถน้ำกลนไปเอาเปิดมันรถขนของโดยเฉพาะตอนนี้
เอาบอออกยังดี บอก
มันมีของเจ้าพร้อมเป็นบ่
แต่ว่ามันของปามีนี่
เจ้าสิบ่ขึ้นมาอีกสิจะมาขนเมื่อเบิดคักแท้แสดงว่าอีบิวบ่อยู่ใจเกินร้อยเด้นี่ปีหน้าแสดงว่าอีบิวสิไปอยู่วงใหม่กับผัวนี่กูเบิ่งแล้ว
อย่ามาเบาไอ้กลัว
ของแท้กูว่าขนของหนีเบิดป่านนี่
บ่แม่น
เอาโจมมาลูกโจมมาเออบักลาเป็นผู้ใช้โจมลูกโจม
บักลาเป็นผู้ชายอยู่ เป็นผู้ชายโจรแม่
ขอยพระท่านอาบน้ำอยู่บัดรถสิออกเดินทางขนของแล้วจังสิอาบน้ำอาแม่หมูขนของไปขนไป
ว่าเดี๋ยว
เอา
ว่าสุดท้ายคลิปนี่
กองกับคนอะไรผู้ใหญ่ก็กัน
กันขนของเบิร์ดพร้อมกันนี่คือข้าวเดียวเดี
เออกะไทยคันข่อยว่าไทยพี่น้องทั้งบ้านก็สิบ่เห็นมีแต่คนทักมาหาข่อยถ่ายคลิปหนูมี่ให้ดูหน่อยอยากเห็นหนูมี่หนูมี่ทำอะไรอยู่หนูมี่โจมลังค่ะมาดูนะคะนี่หนูมี่กำลังโจมลังขึ้นรถขนของกลับมาบ้านเรานะลูก
เอาผู้ดีจะขึ้นอันนี้ขึ้นกัน
โอ้
เออ
เอา
โอ้
ก็ไปเอา
โอ้ครั้งเลยขนของเมื่อบ้านสิ
แบกขึ้นมือนั่น แบกขึ้นรถขึ้นมืองานเลี้ยงสิ
บลา ก็เก็บของกลับบ้านพรุ่งนี้ก็กลับคืนมาใหม่เหมือนเดิม
ปืนกันลมมา
เอามาขอไทยหอยมึงเจ้าเห็นกับข้างเลยขอสิยางน้ำกลนมันเลยอันสุดนี่แต่สิกลับมาซักนะคะ
แม่นเอาของไปไว้งานก่อน
แต่ว่าเก่าเขาไปไว้ในห้องเลยเด้อ
มันเปียกแม่ข่อยตาก
เออก็สร้างเขาไว้ในห้องเขาสิว่าเขาบ่รักษาสุดเขา
แล้วไปล้างแอร์
ร่างใหญ่หมดแล้วเหลือแต่คนใหญ่นั่นแหละหมูหวานเนี่ย
เอาแม่หมูขึ้นรถด้วยค่ะ มีแต่ตุ๊กตาเนี่ย
เดินมาเดินเดินเดิน
จักกองเกือบกองยังไม่อยู่ปีเดียวกว่ามันอยู่สิบปีของหลายแห้งอุบาทกูว่าจะได้ขนเมื่อจังสี่สุปีเด้มึงบอกแม่มึงเฮ็ดห้องโถงไว้ถาไป
คอยบอกว่าแม่ มันมีห้องเก็บของอยู่อยู่เทิงๆแม่แล้วเคยเห็นห้องไว้ให้แต่มันเป็นห้องกระจกแม่มันอยู่ไม่ได้
บ่
มันร้อนมาก
มันเก็บของไม่ได้ด้วย
คอยไปอันทำความสะอาดของนั่นแล้วไว้เก็บของ
อันนี้คือบริเวณหน้าห้องพักของเรานะคะขอไปท่านอาบพอดน้ำเต็มรถมีกี่
กระเป๋า
มากินหยังอาจารย์โจมาแรงซอยจูบ่
อะไร
ซอยจูบ่
เพราะว่ามันจะไปกินซุปเปอร์ใหม่แม่ร้านซุปเปอร์ใหม่แซ่บแซ่บ
โอ้
แรง
โอ้แรงเออได้
บอกบอกแล้ว
ไอ้ของของอีแล้วก็คือถ่ายคลิปแล้วก็คือจบ
เออ
ซึ่งคนสามคนแต่ว่าถ่ายคลิปมันแปดคน
เออ โอเค้กอันนี้เค้กวันเกิดนะคะเออ
ท่านมีน้ำใจประเสริฐเริ่มน้องกว่าใครญาติพี่น้องเต้บ้านเพิ่นบ่
คือแพง
เค้ก
ได้ยิน
แต่อันนี้
วันเกิดอันนี้บ่มากนะคะเพิ่น
อันนี้บ่มากเลย
บ่มากเพิ่นจะไปไว้เฮียนไปตั้งโชว์
งาม ก็คือในฉันอยากคอยออกมา
เออ ช่อดอกไม้ทุกช่อก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ
อยู่ขอนแก่นกับมี
ไม่เคย เอออยู่ขอนแก่นเออแมนอยู่ห้องอยู่ขอนแก่นก็มีคือยังเก็บเก็บไว้ แต่ว่าเอาอีหอยของขนของเอาแล้วมันคือบ่เปลี่ยนกันนะคือหกคือเก่า
ถ้ามันมีของเจ้าเนาะ
เหลือของเจ้า เหลือของเจ้าอีก
โอ้นั่นนั่น
ไอ้แซ่ไอ้แซ่หัวสักไอ้แซ่หัวสัก
ไอ้แซกกับถูก
แจ้งเลย
รูปบักแซกมันขนของอันเอาไปเบิดแล้วมันนี่มันนั่น มันบ่อันอันนั้นไว้มันบ่ขนไป ถิ่มเรือเพียงรูปถ่ายไว้กูเบิงก็เลยเข้ามาไว้ในห้อง
กูหาอยู่ว่ามันเป็นลูกผู้ใดกูหันว่าอยู่
รูปบักแซก
แซ่
นี่ ซอดอกไม้เงินซอดอกไม้สดเอาดอกนั้นบ่ของมึงติของกูติ
บอกของเจ้า
บ่ อ๋อของพี่อันอันนั้นตอนนั้น ของพี่นนท์หมูยออุบลตอนนั้นนะมาให้กูมือปิดวงกูดีใจบักคักไปถือซอดอกไม้วะกูจะตกใจฮะให้ฉันบอกกูก็ว่าสิแมนครับสู้ๆนะครับพี่อ้าย
สงสัยสงสัยจะเปลี่ยนใจมา สงสัยจะเปลี่ยนใจมามาแกใจกี่แหละ
เอ อสิแมนลาเออไปไปเอาขึ้นรถ
หมดไปแม่
รถไฟ
หมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวเอาขึ้นรถแยกแจกกับ
เทเกิน
กสิขนของกลับบ้านนะคะ ทุกคนแล้ว อ่า เจอกัน ก็จะกลับมาคือเก่ากลับขึ้นมาคือเก่า
นี่แหละตั้ง
เมื่อมือเดียวเท่านั้นแหละไปไปบ้านมือเดียว
เอาของไปไป
เพราะว่ามืออื่นเพิ่นก็นัด นู่นนี่นั่น โอเคครับพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วจะไปถึงบ้านแล้วจะถ่ายดูอีกทีนะคะขณะลงรถค่ะ